เพราะว่ามันปิดไปแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อฮิมนะครับ ผมจะมาเล่นนะครับ 0.12.1 นะครับ แล้วก็มาพบกับคุณออฟ คุณไอ้สัสอย่าตี
ลุบลุบ
คุณปูนคุณปอนคุณปอนอย่าตีอย่าตี
ลุบ ลุบลุบลุบ
วันนี้เราจะเอามาเอาชีวิตรอดนะครับ อย่าลืมนะโอ้พี่ปอนพี่ปอน
จะเอาเวลเว้ย
อย่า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 
ไปไปตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
เอาตัด
สวัสดีครับ
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมออฟนะฮะ
ส่วน AOF นะครับออฟนะครับ ส่วน POM นะครับปอนนะครับ
PON
PON เว้ย
เออไม่ใช่ POM ไหมน้อง
PON นะครับจำผิดนะครับ ไปผมชอบไม้ขาวนะครับจะไปตัดไม้ขาว
เรื่องของคุณดีครับ
ส่วนคุณออฟกับ
เออไม่ทราบว่า skin นี่กวนๆจังเลย
คุณปางปอน
เออครับ
คุณฮิป
อ๋อเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกท่านดูเลยนะครับ
skin คุณทำไมเป็นอย่างนั้น
ว่ามันกวนมากเลยครับ ผมไม่ได้ไปปรับแต่งมาเนี่ยกวนมากเลยครับ
ต้องดู skin ผมเป็นตัวอย่างนะฮะ
ใครคอมเมนต์นี่กวนนะครับ
skin ผม อุ้ย
กวนมากจริงนะครับ
PON
เอ้ยใจเย็นๆครับ พี่ดอง
อย่าตีกันอย่าตีกัน
นี่
เราจะเอาชีวิตรอดเพราะว่ามันเป็น
ค่อยๆ
มาชงมาชิดไรนี่
0.12.1 มันจะยากกว่า 0.11.1 นะครับ
สำหรับเวอร์ชันนี้ก็มี
ขอจบเพียง part เพียงเท่านี้นะฮะ
เขาบุกบ้าหรือเปล่า
โคตรสั้นเลยจะจบ part แล้วโอ้มันจะเฮฮาไปไหน ไปไปตัดไม้ตัดไม้
ก็ตัดอยู่นี่ไงไม่เห็นไง
เออ ไม่เห็น
เฮ้ยแกะยา
ยองข้อจะโดข้อจะโดข้อจะโดไอ้แกะบ้า
ไม่แกะข้อ
ทิ้ง
เอาเวลมาเราแบ่งกัน
เราได้เวลมาแล้ว
เร็วมาไม่งั้นข้าจะปล้นหรอกโอ้ยเด็
โอ้โห ได้
ขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช
โอ้ย
่
เฮ้ยเฮ้ยได้เมล็ดข้าว
บาย
เป็นอะไรที่ดีใจมากแล้วก็ตีเพื่อนชื่อว่า
โอ้โห
โอ้ย
ออฟคุงครับ
ผมได้
วิ่ง
รถไปละหนึ่งหลอด ก็เพราะว่าไอ้
วิ่งเร็วได้เว้ย
สังปอนกับสังออฟคุงเลยแหละครับ
อ๋อ จะไปหา NPC แล้วนะครับจังหวะนี้
ไปแล้วนะ
อ๋อมีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ ผมไม่รู้จักนะ
สิครับ ก็น่าจะมีนะครับ เออตอด
มีเปล่าเนี่ย
ตอดตอดโอม
ไหนอะครับ ไหน ไหน ABC ครับ
อ้าว น้องยิปบ๊ายบาย
ออฟ บ๊ายบายเจ้าฮีป
จับยิกแล้ว
ดิวดิว
อยู่ไหน อยู่ไหนพี่ปอนอยู่ไหน
หนุนเข้าป่าไปตรงนู้นเลย
เข้าป่า
ไหนเข้าไปตรงไหนวะ
เดินไปตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอพี่ปอน
ตรงเดิม
อยู่ไหนอะ
รอมั่ง
โอ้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 เจอ NPC ครับ
เออเจอตรงไหนอะรอ
เออ
อ้อเจอยิปแล้ว
ด้วยสิ
มาแล้ว
จุจุบ จุจุบ
เฮ้ย เจอ NPC แล้ว
โอ้โห น่ารักกันมากๆเลย
อ้าว ท่านไปไหนน่ะ
ฮะไปไหนอะ อยู่ไหน อยู่ไหน
คุณออกใหม่ดิ ผมอยู่กับหมู่บ้านเดลีแล้วครับ แล้วคุณไปไหนครับ
อ๋อผมไม่รู้อ่ะ อยู่ไหนเนี่ย หลงเนี่ย โอ้ยออฟเร็วๆหลง
พี่ปอนไปรับปะ
เออแป๊บนึงนะ
อุ้ยมีพายเน่าด้วย
ปิดไฟเราด้วย
โยนทิ้งไป กินและอร่อยเลยนะฮะอุ้ยทิ้งอย่างไกลนะฮะเวอร์ชันนี้นะฮะ
เออไม่ทราบว่าพายหรือแอปเปิล เฮ้ย
คุณปอนะครับ คุณไม่ทราบคุณจะไปไหนครับ
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
คุณปอ
เออ ก็อยู่
เฮ้ยไปรับข้าหน่อยสิ
หมู่บ้าน NPC อุ้ยจะตายแล้ว
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปนานก็คงจะเบื่อกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปกันนะนี่ก็กลับมาเจอกับผมนะครับเมื่อ
สมน้ำหน้า
ปอนคุง
กี้นะครับ
อัพเคิง
หล งทางนะครับเพราะว่าไอ้สองคนนี้มันไม่ยอม
อ่ะซื่อบื้อซื่อบื้อครับ
ฟังผมเลยนะ
มันซื่อบื้อ
เออใช่ซื่อบื้อมากเลยครับ
ซื่อบื้อเอง
โอ้ผมไม่ได้ซื่อบื้อนะครับ
มัวแต่ไปตัดไม้ครับ
ใช่
ไม่ใช่ผมกำลังไปตุ๋ยแกะต่างหากครับ
เอ้ยน้อง
โอ้โหหลอดเลือดอาหารลดเยอะมากครับ
หืม มาแล้ว
นี่ครับ โอ้ยกดไม่ออกยอด
อะไร
โปเตโต
ฮะ
บาบาบา
ยัง
บาบาบานะ
นัด มาแล้วมาแล้วแล้วแล้ว
คุณฮิปครับคุณอยากกินโปเตโต้ไหมครับ
ไม่เอาครับ
โปเตตี้
ผมหาเองเอาได้นะครับ
นี่
หาเอ็มนะครับห้ามมาโดหมู่บ้าน NPC นะฮะมันไม่ดีนะฮะ
เอา
ผมจะโดนะ
สำหรับผมนะฮะโดได้นะฮะ
เออเดี๋ยว
ผมก็โดได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับในการโดของ ABC แล้วก็ต้องปลูกคืนด้วยนะครับ
ตรงไหนครับ
เพื่อเป็นน
ปลูกทำไมครับมันไม่ดีนะฮะให้ NPC ปลูกเอง
้ำใจของ ABC เพื่อเป็นน้ำใจเราก็จะมี
NPC ซื่อบื้อ
น้ำใจในเกมนะครับอันนี้ไม่ได้ในชีวิตจริง
เราจะสร้างบ้านกันเองหรือว่ายึดหมู่บ้าน NPC ครับ
ไม่เอาครับ
ก็
สร้างบ้านกันเองครับ
เดี๋ยวเรา
สร้างบ้านกันเองครับ
เดี๋ยวเราอยู่หมู่บ้าน NPC ก่อนนะครับ
อยู่หมู่บ้านซี
หมู่บ้าน NPC ไปก่อน
แล้วเราค่อยสร้างบ้านเองนะครับอันนี้
part 100 200นะฮะเราค่อยมาสร้าง
yes
เอ้ยไม่ใช่นะครับก็จะไม่มีกี่
บ้านนะฮะ
part นี่แหละครับ
เรามีแค่10 กว่า part เอง
มีแค่หนึ่ง part นะครับ
เออหนึ่ง part
โอ้ยอย่าทะเลาะกันนะครับ
เพราะว่ามันดึกแล้วนะฮะ
มันไม่ดึกหรอกครับ
อ้าวเฮ้ย ไอเด็กทารกเอ้ยมาเนี่ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยไอ้เกียนดีแด้
เด็กทารก
ไอเตี้ยเอ้ย บังอาจบังกระปื้อกระปื้อ
skin คุณนี่กวนมากเลยนะฮะน้องฮิป
ของ โอ้ยของก็ไม่มีโว้ย
ก็กินสิครับ
โอ้หาไม่เจอ
อ้าว สวัสดี โอ้โห เด็กๆเยอะกันมากเลยหมู่บ้านนี้
โคโคนัทเจอ
รู้สึกว่าผมตัดไม้ช้ามากนะฮะ
สงสัยโตมาคงจะเป็นเด็กที่เริงล่าเอ้ยล่าเริง
เด็กกีเลนะฮะเกเรนะฮะ
เด็กเล็กเอง
เด็กเกย์ครับเด็กเกย์
เฮ้ย
เด็กติดเกย์
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอออฟมึงเอาของไปโดบ้านนั้นทำไม
แอปเปิ้ล
เอามา เอามา ไม
นี่ข่องไม่ดีเลยนะฮะ
คลิปทำไมไม่มีเสียงแม่ค้ามึงอะ
มาแล้วนะครับ
เร็วๆดิเสียงแม่ค้ามึงอะ
ทำไม
ไอ้ควายเออดู ดิ
มันมีเสียงแล้ว
เฮ้ยฮีไปย่ำสวนทำไม
นี่นะครับ
อ้าวไอ้หนูมองทำไม อ่ะเปล่าครับ
ไม่เคยเห็นตับไง
ผมมองอ้าวเฮ้ยจมน้ำโอ๊ยช่วยได้ช่วยได้
คุณเฮียครับคุณไปย่ำสวนทำไมครับ
ไปย่ำ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำไมไอ้เอ้า
ระวังนะ
ABC
NPC สายพันธุ์นี้มันกัดมากนะฮะมันสายพันธุ์มันสายพันธุ์นี่นะฮะสายพันธุ์อะไรวะ
สายพันธุ์ชักกระตุกเหรอ
อุ้ย
สายพันธุ์ โทษเทือนโหนหื่นนะครับไม่ใช่
เพื่อนโหด
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเด็กจมน้ำเด็กจมน้ำนะครับจังหวะนี้
สายพันธุ์อีโบลานะฮะ
โอ้ โอ้เด็กจมน้ำออฟช่วยหน่อยเอ้ยเด็กดีเด็กดีออฟออฟ้เด็กดี
โอ้ยทำยังไงดีโอ ยเด็กเป็ดเอ
ฟาดแม่ง้
ย
เฮ้ยเด็ก เด็กจมน้ำเราต้องช่วย
ไม่ต้องช่วยครับให้เด็
ช่วยทำไมครับ มันไม่ดีนะฮะ
กอมไปนะครับอันนี้เป็นน้ำใจ
โอ้โห
อันอย่างยิ่งของเรานะครับ
โอ้โหสุดยอด
เอ้าเฮ้ยแล้วเราจะกระทืบสองข้างทำไมก็ไม่รู้ครับแล้วแต่ผม
น้ำใจของนักกีฬานะฮะ
วันนี้
รู้สึกว่าแถวนี้ไม่มี
ไม่มีของดีๆให้กิน
ไม่ใช่ฮะไม่มีไอ้นี่ครับเอเมลอนนะเอ้ยไม่ใช่ครับ
อุ้ย มีของพิษด้วยนะครับ มีของพิษด้วย
โอ้ผมมายืมโต๊ะครับ NPC แล้วคุณกินทำไมฮะพิษอะผมโยนทิ้งไปแล้วนะฮะ
นี่เป็น
อ้าว
มันไม่ดีต่อสุขภาพ
อ้าว เฮ้ยของเน่านี่วะของคุณทิมเนี่ย
ใช่ของคุณฮิปเน่ามาก
เน่ามากเลยใช่ไหม
ผมจะไปตัดไม้นะฮะทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้เราก็จะเข้ามาฮะ
อ้าวเจอหมู
ผมรู้ว่าผมอย่า
เจอหมูก็เจอไปดิครับ
พี่หมูพี่หมู
งแรกผมจะทำอะไรนะครับ
พี่หน่อยพี่หมูพี่หมู
คุณฮิปครับ
แล้วก็ทำการโดกล่องนะครับ
ผมว่าคุณไปเปลี่ยน skin เถอะครับ
อุ้ยผมจะกินทำไม
พี่หมูพี่หมูพี่หมู
หมูนะครับคุณปอนไม่ใช่หมี
โอ้จัน
โอ้ยเสียงอะไรร้องวะ
โอ้แม่เจ้าเราได้กินไปเรียบร้อยแล้วครับเราจะกินอาหารประทังชีวิตไปอีก
โอ้ เสียงหมา
ผมหิวมากครับผมจะกิน
ยาวนะ แสนยาวนะ
แอปเปิล
เฮ้ยหลบหลบหลบไป
แอปเปิล แอปเปิลตกใจนะฮะ
ไม่ใช่
เด็กตกน้ำช่างมันครับเราไม่สนใจ
โคโค่นัท
อ้าวแกะสองตัวเอ้ยสามตัว
เฮ้ยบ้านอยู่ไหน
โอ้ยได้คุกกี้มาจาก NPC นะฮะจะเมื่อไหร่ล่ะ
กอไก่จุ๊บปุ๊ครับ
โอ้แม่เจ้า
คุณปอนคุณนี่กวนมากเลย
เอ้าเย้
หุยหุย
โอ้โห
ทุกคนมีแก่คนละเกียนนะ
ไอ้แกะ วันนี้แกะโอ้โหผมครบแล้วนะสามอัน
พี่ปอนหายผมด้วยสองอันหายอีกอันหนึ่ง
อ่ะผมเจออีก
อุ้ยมืดแล้วนะครับมืดแล้ว
ตัวหนึ่งโอ้
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปมาเยือนนะครับจังหวะนี้
ปอน
จังณจุดนี้เราก็ต้องหาบ้าน
ใช่
ABC มาประลองบันดังนะครับ
ไม่ทราบว่าเราจะอยู่ไกลๆจาก NPC จะได้ไหม
ขุดแม่งมั่วเลยนะครับตอน
เพราะว่า
ผมว่าอยู่สัก 10 เมตรนะฮะ
นี้เรายังไม่อยาก โอ้โหตอนนี้เราอยู่มั่วนะครับ
ถ้าอยู่ใกล้ NPC แล้ว
อ๊อฟมึงอยู่ไหน
พอซอมบี้มากัด NPC NPC ก็จะกลายเป็นซอมบี้เราไปอยู่ใน
เฮ้ยกูอยู่ด้วยครอบครัวนี้กูอยู่ด้วย
อ้าว
ผมไปอยู่ด้วย
อ้าว
เฮ้ยคุณอยู่บ้านที่สวยงามมากเลยครับคุณฮิป
ไอ้สัส
แล้วโอ้โห
เร็วเร็วเร็วลูก MC มันดัน ไอ้ออฟมึงก็ไม่
เฮ้ยซอมบี้บุก
ไหนอ่ะ
สมุไรล่ะก็ไก่ตก
เล่นหรอกอย่าเต้
อุ้ย
อย่า
ปาดไป คุณครับอย่าตีกันครับมันสิ่งดีนะฮะ
เอ้ย
สิ่งดี
เฮ้ยทุกคนหาบ้านอยู่ด้วยกันก่อนอุ้ยเจอแกะโด แกะของข้า
เฮ้ยทุกคน เข้าอยู่บ้านนี้ก่อนมา
อ๋อผมมีขนแกะ4 อันโอ้
ผมมี
ฮิปล่ะ
อยู่อันเดียว
แล้วคุณฮิปอ่ะ
อันเดียวครับ
เอ้า
เพราะคุณฮิปไม่ยอมล่านะฮะคุณฮิปกากมาก
ไอหายคลิปแล้ว
ปัญหานะครับ
ฮิปไม่ทราบว่าอะไรอยู่ข้างหลังคุณ
ไม่
ซับเมื่อไหร่เอาขนแกะให้หนึ่งอัน
โอ้ยคุณซอมบี้
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ประชากรแตกเกลื่อนนะครับ
โอ้โหประชา
ว้ายซอมบี้
วายซอมบี้ฮิปอยู่ด้วย
พี่ปอน ช่วยตูด้วย ด้า อย่านะ
โดนไล่
เฮ้ย เข้าไป
เอาละครับ
เฮ้ยระวังมันพังประตูเข้ามานะ
เอา
คุณยิบออกหน่อย
โยมาตะบู10 ดอกรัวมาตะบูมาตะบู
โอ้ย โอ้ย
<laughs>
ยิบมาตีเขาอ่ะ
คุณออฟได้ตายเป็นที่เรียบร้อย
แล้วของก็อยู่กับ้ซังปอน
โอ
แล้วก็
ใช่หรือเปล่าโอ้ใช่หมดเลยโปเชะ
ว่าคุณทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ออกมารับผมเลย
เฮ้ย
โอ้ยโดนซอมบี้เล็กไล่แล้ว
ยังมีวิญญาณคุณออฟอยู่ข้างในกายพวกเรา
ใช่
โอ้ยซอมบี้ใส่ชุดเกราะ
อุ้ย
enchant สองตัวเลย
เอา
ไหนเอ็นเชีย
ชนโซ่ด้วย สับยิกแล้วครับ
ไม่ ก็สับเร็วๆสิ
พี่บอลอยู่ไหนตอนนี้ค่ะ
เร็วๆยิบไป
โอ้ยซอมบี้เล็กไล่สองตัวแล้ว คุณมาช่วยผมด้วย
พี่บอลอยู่ไหน
ผมเห็นชื่อออฟไม่ไกลไม่ใกล้ก็ไกลนะครับ
โอ้มากเลยนะฮะผมไม่เจอหมู่บ้าน NPC เลย
แล้วก็
ตอนนี้ผมก็ต้องรีบหาบ้านอยู่แบบแล้วยันดี
เอ้ยช่วยออฟก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยอิสัตกูอยู่ด้วย
เดี๋ยวเอ้ย
อยู่ โอ้
โอ้ย
โอ้ยขอบใจ
โอ้โห skeleton มาเยือน
ไป ผมว่าไปเล่นเซิร์ฟใหม่กันดีกว่าครับ
โอ้ย ไม่เอาผมว่ารอดได้อยู่ดีๆเถอะครับ
โอ้ยิบหาหมู่บ้านไม่เจอแล้วเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวคุณรอตอนเช้าก็ได้นะครับ
ผมจะตายแล้ว
เช้าเลยล่ะเดินทั่วแล้วเนี่ยหลงไม่รู้หรอก
เอาละครับ
มันก็ดี
โอ้โห ผม
ไม่ใช่ไม่ดีเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวจะออกเซิร์ฟเลย
ไม่เอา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 
ไม่เอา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 
มันไม่ดีครับ
ก็มันไม่เห็นแล้ว
โอ้ยได้อาหารประทังชีวิตสักที
ให้ทำไง
อ่ะแล้วออฟตายก่อนไม่ได้อะ
อาหารประทังชีวิต
โอ้โหซอมบี้ใช้ชุดเกราะ enchant นะครับเดี๋ยวผมจะฆ่ามัน ข้อหาที่ไล่ออฟนะครับ มาเน่
ไล่ตุ๋ยออฟไม่ใช่ครับ
ฮะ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 โอ้โห
ผมลืมไปแล้วว่าผมโดของมาจาก NPC
พีเซน
เซนซี
ออฟเกิดเลยครับ ออฟเกิดใหม่เลยครับ
นี่ครับแล้วผมก็ได้กล่องมาจาก NPC แล้วก็จะเอามากินครับ
อย่าโดนซอมบี้ตีเด็ดขาด โอ๊ย
คุณปอนไปไหนครับ
เอาไปแค่
คุณออฟขอให้คุณออฟตายก่อนได้ไหมครับ
3 อันพอ สติ๊ก
กำลังตายครับกำลังจมน้ำอยู่ครับ
ก็เร็วๆครับ
ร้อยหัวใจหมดก่อนครับ
โอ้โห
ของผมเอามาให้ผมด้วย
ได้แล้วครับ
อ้าวคุณปอนอยู่ไหนไม่ทราบโอ้ยเจอแสงสว่าง
โอ้โห อยู่ โอ้โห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 
อ้าวผมเจอคุณปอนแล้ว
โอ้โหโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องดีอะไรเลยน้อง
ปอนเดี๋ยวผมไปเก็บเวลให้ โอ้ยซอมบี้กลายพันธุ์อุ้ยชุดเกราะโอ้ยเก็บแม่งให้หมดเลย
อะไรพี่บอลโดนอะไร
แบบมุมกรอบ
แม่มุม
ว่าปิดหมดไหม
ปิดหมดเลย
ไม่ปิดหรอกครับ
เฮ้ยพี่บอลได้หมวดมาจากไหนอ่ะ
มัน ก็นั่นน่ะสิ
กางเกง
ไว้กางเกงพี่ครับน้องออฟคุง
เราพร้อมจะลงทุนกับ
ผมขอปล้นก่อน
อ๋อ
เรายังไม่อยากของ
จะตายแล้ว
ช่วยกูด้วย
โอ้ โดน skeleton ตุ
ถูกแล้วตาย
โอ๊ย
ยตุย
อีก
ตีแม่งโอ๊ยตายแล้ว ไอ้ซอมบี้บ้าแกกลายพันธุ์ใช่ไหม
จังหวะนี้
ซัดแม่งเลย เย
ก็
้
โอ้ย
คุณปอนผมขอใส่ชุดก่อนแล้วกัน
ก็ใส่เลยครับอ๋อไม่ได้หรอก
อ่ะคุณปอนเอาเองไปครับ
โอ้ยแม่เจ้าทำไมต้องนั่งรอ
อือ
เกลิตันหน้าโง่โอ้ย
นี่ แล้วก็คันมากๆ
ไม่ไหวแล้ว
skeleton นะครับ
อุ้ยมันยิงแม่นว่ะคุณปอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่ทราบว่าคุณออฟมีถุงเท้าไหมนะเนี่ย
ผมจะตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
ออฟคุณออฟ เอาถุง
คุณปอนขอหมวก enchant เดี๋ยวครับ
โอ้ยเราไปเลย
หมวก enchant ผมพอแล้วถุงเท้าคุณ
หุย เขารักกันครับเขารักแรกพบนะครับเรารักแรกพบ
แล้ว
โอ้โหเราจะมาดูรีวิวนะครับเขารักแรกพบนะครับ
นี่ผมหมวก แล้วถุงเท้าคุณมีไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้โหรักแรกพบนะครับรักแรกพบ
ผมรักแรก
ขอส้นตีนนะฮะ เฮ้ยรองเท้านะฮะ
รักแรกพบ
พูด
ถุงเท้
ได้ลูก NPC มาให
ผิดนะครับ
า
ม่นะครับ
แล้วกางเกงผมอ่ะ
คุณนี่หวานเสน่ห์ได้เยอะ
ผมโยนไปแล้ว
ได้แล้ว
เยอะนะครับ
ครับ
ก็
ช่างมันเถอะ
คุณปอนครับพานำไปหน่อยครับ
จังหวะนี้เราก็ไปอวดคลิปกันนะครับ
คุณปอนครับ ของผมนะครับ
เร็วๆเถอะ
ของอะไร
ลองก่อน
เอามา นี่ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ขนแกะอีก2 อันครับ คุณให้แบบ นรกอะ
โอ้นรกมาทานนะ
แล้วก็
ปลาหมึก
โอ้แม่เจ้าต้องมานั่ง
ปลาหมึกแล้วก็ มีไอ้นี่ด้วยฮะ
เนี่ย
อยู่กับคุณฮิปเปล่า
แครอท
โปเตโต้25 อัน
25เขาไม่ได้อยู่กับเขา
อยู่กับเฮียปอนเอ้ยพี่ปอนเอาโยนมาให้กินด้วย
ไม่ทราบว่าบักเป็ดมันอยู่นี่นะ
บอกหาเอ้ย
เร็วๆคุณปอนโยนมา
ไม่โยน
พี่ปอนผมจะตายแล้ว
อย่าไปหน่อยครับอย่าไปหน่อย
โอ้แม่เจ้า
โยนมา
ยุงกัด
โยนมา แล้วก็โยนกลับ
โอ้
โอเค
ชื่อกันแล้ว
โอ้ติด
กินหน่อยเอ้ย
โอ้โห
อ้าว
double kill
คุณปอน
อ้าว ไม่ได้ตี
ไม่เหลือ
What
ผมบอกแล้ว เอาแหลกครับแหลกแหลก
the fuck What the fuck เกิด
เร็วๆซอมบี้
ผมแหลกครับตอนนี้
ซอมบี้ซอมบี้ใส่ชุดเกราะทอง
เอาเฮ้ย ผมเด้ง
ผมแหลก แหลกครับ
อ้าว
อ้าว
ขอโทษนะครับ
แหลกนะครับท่านเดี๋ยวจะตัดคลิป
งอกงานงอกงานงอกงาน
ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเกินเวลาของแคสนะครับ ขอบคุณครับที่